ตามที่นโยบายรัฐบาลได้กำหนดแนวทางการจัดเก็บรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยออกเป็นกฎหมายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง และได้มีระเบียบกระทรวงมหาดไทย ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเทศบาลเมือง เทศบาลตำบล องค์การบริหารส่วนตำบล ให้จัดทำฐานข้อมูล ระบบแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน
แนวความคิดที่นำนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้กับท้องถิ่นนั้นก็สืบเนื่องจากว่าเรานั้นเป็นองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะฮะซึ่งก็มีหน้าที่ในการดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน สิ่งหนึ่งนะฮะที่ท่านนายกเทศมนตรีเองนะฮะซึ่งท่านเองก็ มีแนวคิดมีแนวนโยบายว่า ทำอย่างไรการบริการประชาชนถึงจะ ประสบความสำเร็จและก็ประชาชน มีความพึงพอใจ ในด้านการประเมินภาษีหรือการทำแผนที่ภาษีนั้นการที่เรา นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เนี่ยฮะ น่าจะเป็นการบริการประชาชนตรงจุดและก็ น่าจะเป็นเรื่องที่ เป็นความพึงพอใจนะเพราะว่าเราใช้นวัตกรรมใหม่ๆการคำนวณภาษีการประเมินภาษีการใช้เทคโนโลยีการวัดขนาดความกว้างความยาว ค่อนข้างที่จะแม่นยำฉะนั้นเราสามารถที่จะอธิบายกับ ภาคประชาชนที่มีหน้าที่ในการเสียภาษีนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งก็สามารถที่จะ เป็นเรื่องของ จริยธรรมคุณธรรมนะฮะเป็นเรื่องของความโปร่งใส ที่เจ้าพนักงานประเมินเองนี้นะฮะก็จะไม่ลำบากใจการประเมินค่อนข้างที่จะถูกต้องแม่นยำ ฉะนั้นการนำนวัตกรรมต่างๆนำมาใช้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและก็ตรงจุดและก็ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาในด้านบริการชุมชนนั้นตรงจุดแล้วครับ
สำนักงานเทศบาลเมืองกระนวน อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น จึงได้หยิบยกแนวคิด เมืองอัจฉริยะ ในการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการทำงาน เพื่อยกระดับการบริหารจัดการภาครัฐ Smart Government จึงได้นำนวัตกรรมการสำรวจด้วยอากาศยานไร้คนขับ หรือโดรนมาใช้ในการทำงานสำรวจ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่มีความละเอียดสูง ชัดเจนถูกต้องในการทำแผนที่แม่บท ซึ่งอาศัยความร่วมมือจากผู้นำชุมชน และพนักงานของเทศบาลเมืองกระนวนในการสำรวจทางอากาศ และจัดเก็บข้อมูลในระบบที่เป็นปัจจุบัน และถูกต้องในการเอาไปใช้เป็นฐานประเมินภาษีที่ดิน และสิ่งปลูกสร้าง เป้าหมายเพื่อให้การดำเนินโครงการแล้วเสร็จในระยะเวลา 1 เดือน ให้ทันต่อเวลาในการจัดเก็บรายได้ และเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ ความเป็นธรรม และก่อให้เกิดรายได้ในการที่จะนำมาพัฒนาท้องถิ่น นอกเหนือจากนวัตกรรมสำรวจด้วยโดรนแล้ว เทศบาลเมืองกระนวนยังได้พัฒนาแอปพลิเคชันในการสำรวจภาคสนาม ที่ลดระยะเวลาในการเก็บข้อมูล โดยเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลครัวเรือน เพื่อระบุเจ้าของทรัพย์ เจ้าบ้าน และบุคคลที่อยู่ในบ้าน เพื่อนำมาใช้พิจารณาตามหลักเกณฑ์การประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
พระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พ.ศ. 2562 และระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน พ.ศ. 2550 ให้องค์กรปกครองท้องถิ่น ปรับปรุงข้อมูลให้มีความพร้อมและสมบูรณ์ ประกอบกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ได้ออกโปรแกรมแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน LTAX 3000 เวอร์ชัน 4.0 เพื่อรองรับการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างขึ้น เทศบาลเมืองกระนวนจึงได้จัดทำโครงการพัฒนาและปรับปรุงแผนที่ภาษี และทะเบียนทรัพย์สินประจำปี พ.ศ. 2564 ขึ้น โดยดำเนินการออกเป็น 5 ระยะ คือระยะที่ 1 การบินโดรนสำรวจถ่ายภาพทางอากาศ ระยะที่ 2 การปรับความเพี้ยน ภาพโดรนและการวาดอาคาร ระยะที่ 3 การสำรวจอาคารแบบที่ 1 คือ Google Street View และการเชิญผู้นำหมู่บ้าน มาให้ข้อมูลบ้านเลขที่ และชี้แนวเขตหมู่บ้าน และการสำรวจแบบที่ 2 การสำรวจด้วยแอปพลิเคชัน ระยะที่ 4 การใช้งาน LTAX 3000 เวอร์ชัน 4.0 ระยะที่ 5 การปัจฉิมนิเทศโครงการ สุดท้ายนี้ทางเทศบาลเมืองกระนวนจะได้ดำเนินการทำจดหมาย เพื่อให้ประชาชนมาชำระภาษีในระยะเวลาต่อไปครับ
ผลสัมฤทธิ์ของการพัฒนานวัตกรรมทำให้พนักงานส่วนท้องถิ่นของเทศบาลเมืองกระนวน สามารถดำเนินโครงการภายในระยะเวลา 1 เดือน และมีระบบแผนที่ภาษี และทะเบียนทรัพย์สิน LTAX 3000 เวอร์ชัน 4.0 ที่เป็นปัจจุบันตามมาตรฐานกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ประหยัดงบประมาณรายจ่ายในการสำรวจ และการจ้างพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการอบรมในโครงการ มีทักษะในการปรับปรุงข้อมูล และที่สำคัญ ข้อมูลที่มีความละเอียดชัดเจน ทำให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นในการประเมินภาษี และยังจะต่อยอดนวัตกรรม ไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพ ด้านการรับบริการผ่านระบบออนไลน์ โดยใช้ฐานข้อมูลของระบบแผนที่ภาษี และทะเบียนทรัพย์สิน เป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนานวัตกรรมต่อยอด ตามนโยบายขอนแก่นเมืองอัจฉริยะ เทศบาลเมืองกระนวนขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ที่ผลักดันโครงการจนเสร็จสิ้น เป็นไปตามวัตถุประสงค์ คณะผู้บริหารเทศบาลจะยึดมั่นในการพัฒนานวัตกรรม และเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองกระนวน ให้สอดรับกับการเก็บรายได้ที่ประชาชนต้องอยู่ได้กินดีและมีความสุข